เฮ้ยแท้นี่สององค์แท้ขายได้พันกว่าบาทปู
อืมครับพี่แล้วเนี่ยพ่อเกษมเนื้อเงินเอาเท่าไหร่พี่
เอาสองพันแล้วกันนี้ได้ พระสวยอยู่ในกล่องเดิมเลย
อืม
เอาสองพัน
โอ้สวยพี่จมูกร้อยเลย
โอ้โหยังอยู่ในกล่องเดิมไม่ได้แกะ
โอ้เอาสักพันห้าแบ่งน้องไปกินหน่อย
เอาแบ่งไปไม่เป็นไรมีกำไรคนละนิดคนละหน่อย
ครับพี่ ครับพี่ นี่พันพี่
เออ
นี่ห้าร้อย
โอเคขอบใจมากน้องชายแบ่งกันคนละนิดคนละหน่อย
ครับพี่ ครับพี่พอได้เดินทางหน่อย
อืม
ปูนะพี่
ครับ
เจ้าเดี๋ยว
เฮ้ยสวัสดีหนูเพิ่งกลับเรียนเหรอ
ใช่ครับพี่
เออ
เฮ้ยพ่อเกษมเนื้อเงินเว้ย
อุ้ยปูพี่จ่าขอยืมกล้องหน่อยนะพี่
เอาเด่นไง
โอ้พี่ปู รุ่นนี้เขาเล่นกันอ่ะพี่ รุ่นนี้เขาเล่นกันใช่ครับ
ใช่เหรอ
เขาเล่นกันพี่ปูเนื้อเงินรุ่นนี้ไม่เล่น
อ้าวไม่รู้ดิพี่ซื้อมาแล้วอ่ะ
ซื้อใครมาก็ไม่รู้เลยพี่ โดนเขาหลอกเราพี่ปูนะ เอาอย่างนี้แล้วกันครับพี่ปู ผมช่วยซื้อพี่แปดร้อยครับ ถ้าได้เอานะพี่ถ้าไม่ได้เก็บไว้ก่อนลองดูนะครับพี่